สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผมไม่เจอกับผมนาน วันนี้มาอยู่กับเกม Color Bank ทุกคนอาจจะเคยเห็นในโฆษณาที่จะเป็นเกมในคล้ายๆ Brawl Stars ซึ่งเกมเนี้ยผมไม่ลองเล่นมาประมาณผมเพิ่งโหลดมาวันนี้เลยอะ วันเนี้ย เพลงมาติดลิขสิทธิ์ตัว เออเพลงปิดเพลงหาย ปุ่มปิดเพลงปุ่มปิดเพลงปุ่มปิดเพลง ปุ่มปิดเพลง อ่ะ ก็ มาอยู่เกม Color Bank เป็นเกมที่แนวออกเกมที่มันจะเป็นเกมแนวออกแนว Brawl Stars ที่ผมได้ตัวละครใหม่มาหนึ่งตัว ก็คือตัวของนี่คนที่ ไม่ได้ ถ้าผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้ตอนมา2 ทุ่มกว่าๆตอน2 ทุ่มครึ่ง แล้วผมก็อาบน้ำแล้วผมไม่รู้มันเป็นว่า การโจมตีมันเลย900 900ก็ใช้ได้ skill คืออะไรวะ ขังตัว โอเค ผมจะไปเล่นที่ ฟุตบอลกัน กูจะไปเล่นตัวละคร มีเสียงเพลงมันได้ไง ถ้าเกิดผมเสียงแหบผมก็ขออภัยด้วยละกัน ผมว่าอะไรรู้ไหม อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ โอเคไป โอ้ย เกมนี้ เกมนี้แบบระบายสีพื้นให้กลายเป็นแบบทีสี แบบเราต้องคอย ไล่ เก็บเนี่ยไออันเนี้ย ไอกระบอกสี
Legendary.
ไอ้
Legendary.
คือทำแบบไปเรื่อย
Legendary. Legendary.
ผม มันเป็นเกมแนวของคนไทยทุกคน โอเคผมขออนุญาตไม่จ่ายก่อนนะ ไม่ได้ เป็นคนไทยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน เขา คือคนที่เก่งมากเลย เขาสร้างแบบเกมใหญ่ๆแนวเกมมาบอสามเลย
Legendary.
เกมดีมากทุกคนเราไปหาโหลดนะคือเกมที่ดีมาก แล้วผม love เลยอะเกมเนี้ย เกมนี้คือผม love เลยอะ
Legendary.
ผม ซับ
Legendary.
แกไม่รอดแน่
Legendary.
ไปดีกว่า ผมชีพ ผมตายแล้วคน ผมตายนะ
Legendary.
รอ แล้วเกมแนวมันเป็นแบบโหมดแบบไอ้ผมเล่นอยู่ตอนนะคือผมต้อง เก็บเปอร์เซ็นต์เพื่อการทำให้แผงพื้นที่นะคือ ให้เป็นสีของทีมเราให้หมด แล้วเราก็ ฝั่งเราได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าฝั่งเราได้ประมาณ 80% ฝั่งมันได้ 70% ฝั่งเราก็จะชนะนะมันจะเป็นแบบนั้นนะทุกคน เกมที่ คือเกมลื่นมากไม่แหลก หรือว่าเกมค่อนข้างยากนะเกมค่อนข้าง รู้ยากนะก็ผมไม่ค่อยรู้เลย เกมนี้เป็นเกมคนไทย แต่ว่าถ้าผมปรับเป็นภาษาอังกฤษผมว่าผมถนัด ผมถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยนะภาษาไทยผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ฟังภาษาไทยคือเรียกง่ายๆว่าคือผมแทบจะจำไม่รู้เลย รู้จักแต่ภาษาอังกฤษมากกว่า คือผมคุมผมบอกว่าคือผมก็อาจจะแบบ เพราะผมเป็นคนอังกฤษอะ ทุยผมเป็นคนไทยจะบอกแค่ผมชอบเรียนภาษาอังกฤษคือผมเรียนอินเตอร์ อ่ะ จะบอก ส่วน ตัวผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้เป็นเนี่ยไพเปอร์ มันไม่เยอะ เยอะสุด เพราะมันมีแล้วมันโคตรมีประโยชน์ ตัวดีมาก โอ้โห นั่นผมว่ามันดีมากเลยนะ สมมติเกิดมีตัวก็เอาได้ตัวนะเพราะว่า อันติมันจะโคตรจะเก่งเลยเข้าไปที่ใกล้ศัตรูและกดอัน นั่นแหละ ตายเดียวอ่ะบอกว่ามีแค่คำเดียวคือตายอย่างเดียวทุกคน เมื่อกี้เนี่ยที่มันง่ายเพราะอะไรไหมมันเก็บเดียพาร์ทง่าย ใช่มันเก็บเดียพาร์ทง่ายมากตอนแรกๆอ่ะ แล้วผมอ่ะได้มาประมาณหลัก หมื่นเลยอ่ะ ได้มาประมาณหลัก ปีอ่ะ
Are you here to join me for fun and games?
ตายเลเวลไหน ว่าผมใส่ซับเจ็ดเลย นี่คืออะไร ซื้อมาแล้วซื้อ ทุบ Swing your weapon เป็นการเสริม skill อ่ะ
Whatever the party is,
น่ามัน
that's where I'll be.
ก็แค่ มาตัวนี้600ไง ตัวระดับอะไรเนี่ย ตัวระดับ common แน่เลย uncommon
Point me to the nearest skating rink.
เยอะ เดี๋ยวยังแต่ว่าอติจะดีหรือเปล่านั่นแหละ อยากได้ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยอันเนี้ย มันคล้ายๆใครเล่นบอลตาน่าจะรู้จักอันนี้นะไอมอติสอะ มันคล้ายจัดคือเรียกว่าคือเกมนี้คือก๊อปมาเลยแต่ว่าเขาก็มีในทางของเขาคือตัวคอไม่เหมือน คือเอาแค่ชื่อ แล้วก็ ว่าระบบอะไรอะคือเหมือนกับบอลตาแต่ว่ามันไม่เหมือนมากเลย มีหลากหลายมี หลากหลายทำมากกว่านะก็มีรีโมท รีโมทอะไร หลายอย่างเยอะเลยผมชอบโหมดนี้มากกว่า มี3v3 ก็คืออะไรบอลปะ ทีมแมท บทผมทุกคนจะเล่นแบบเดี่ยวมาดูแล้วกันนะไปปะ โซโล่ก็คือแบบคล้ายๆกับแรงใหญ่อะมันคือผมเราจะเล่นแรงใหญ่ให้ดูกัน แรงใหญ่ ผมดูผมเกิดตรงกลางเกิดตรงกลางเมื่อกี้คือผมสบาย คือผมไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อกี้ผมเกิดตรงกลาง นี่ตายเนี่ยยังไงก็ตายแล้วผม อัด ไม่ได้จะโหวตแค่ไหนยังไงก็ตายแล้วก็คืออันติ กระดิก ที่มากคนตัวเนี้ยถ้าเกิดใครมีก็แนะนำนะตัวนี้มันประโยชน์มากเลย แล้วตัวนี้ ว่ามันก็ใกล้ตายกำมุมหมดแล้ว มา ติ
It's party time!
แล้วตัวนั้นมันก็ damage แรงอยู่ อยู่ ยิ่งแรงเข้าอีกนะ วิ่งเร็วขึ้น อ่ะขึ้นนะสวย โอ้เรื่อยๆเรื่อยๆผม เหลือนิดเดียวเองเหลือนิดเดียว โอ้ยผมยังไม่อยากตายตอนนี้ ไม่ยังไม่อยากตายตอนนี้ได้ อยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหม เฮ้ยผมไม่ค่อยพูดคือผมกำลังตั้งใจเล่นอยู่นะผม กำลังตั้งใจเล่นอยู่ โอ้ย บับเบิ้ล เออ มานี่เอ็มนี่ โอ้ยแล้ว ขอทีแล้ว เออ ผม หาคนหนึ่ง โอ้โหอย่างเยอะ เยอะเยอะไปเยอะไป บับเบิ้ล เรียบร้อย ไหนไหนคนไหนไหนเอออยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่อยู่แล้วอยู่แล้ว มาเลย มามา มามามา
Be happening?
ผมเยอะสุดผมเนี่ยผมสีเยอะเออก็คือผมสีเยอะนะ ผมสีเยอะสุดผมก็ได้ผมก็จะชนะนี่ วิธีพาร์ท เนี่ยเดี๋ยวพาร์ท <coughs> ดูดิ ได้อย่างเยอะทุกคน ผมนะคือผมได้มาเรียนลาเทียเลยเนี่ยลาเทียโคตรโคตรอ่ะ เออผมได้เอ้ยผมได้สีทองมา ขอดีๆได้ปะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ของนี่นะผมไอตัวนี้นะชื่ออะไรวะ ยูล่า เป็นตัวฟรีปะไม่ใช่ตัวฟรี อันนี้เป็น skin ของสายฟรีนะ skin ของ skill skin ของครับ แล้ว skin ของ โลลอนลอนนี่โลนี่โลนี่ เอาจะเกิดท่านี้แล้วกันท่านี้เบ้